อยากจะกินอะไรแซ่บๆแบบตกกระจายบ้างไหม <laughs> ค่ะวันนี้นะคะมาในเมนูรูปแบบกับข้าวก็ดีงามดีงาม รูปแบบกับแกล้มโอ้โหดีเลิศ perfect ที่สุดเลยค่ะค่ะอีกหนึ่งจานจากวงนักดื่มนะคะ <laughs> นี่เลยค่ะหมึกผัดพริกแห้งใบโหระพาค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะรักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะนี่ค่ะปลาหมึกค่ะการเตรียมไว้ประมาณครึ่งกิโลกรัมในส่วนของการหั่นนี่แล้วแต่ความชอบเลยของการก็หั่นเป็นท่อนๆบ้องๆอย่างนี้เลยเด็ดที่เครื่องจริงๆเลยพริกแห้งค่ะประมาณ 5-6 เม็ดนะกระเทียมไทยค่ะ1หัวแล้วก็มีพริกไทยดำค่ะ1ช้อนชานี่เลยค่ะโขลกทุกอย่างรวมกันแบบนี้ไว้นะคะใบโหระพาค่ะ มาทำน้ำซอสเตรียมไว้ก่อนจ้า มันได้สะดวกในการผัดเราไม่ต้องมาพะวงจะเติมนู่นจะเติมนี่จะเติมนั่น นี่เลยค่ะการก็จะใส่น้ำตาลอันนี้จะเป็นซอสปรุงรสค่ะ1ช้อนน้ำซอสก็ทำกันแบบง่ายๆนะ ซีอิ๊วขาวค่ะใครไม่ใส่ซีอิ๊วขาวใส่เป็นน้ำปลาได้ ซอสหอยนางรมจ้า ก็จะใส่สักประมาณ2ช้อน นี่ค่ะซอสหอยนางรม2ช้อน คนผสมให้น้ำตาลละลายน้ำซอสอันนี้นะถ้าจะผัดกับหมึกอ่ะเนื่องด้วยหมึกอ่ะมันมีน้ำเยอะการจะไม่เติมน้ำลงไปในน้ำซอสนะ นี่การก็จะแบบนี้เลยแล้วก็คนให้น้ำตาลละลายแล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะคะเราก็จะได้น้ำซอสเข้มข้นเข้มข้นแบบนี้ไว้ผัดหมึกกันแล้วค่ะ ค่ะประมาณนี้จ้าไปค่ะลงมือผัดกันค่ะตั้งกระทะใส่น้ำมันวันนี้การจะใช้น้ำมันค่ะใช้น้ำมันหมูนะคะในการผัดนี่มันจะได้มีความแบบหอมๆเอาค่ะนี่ค่ะพริกกับกระเทียม ใส่ลงไปเจียวแล้วมันหอมหอมน้ำมันหมูนี่น้ำมันหมูนะการลืมให้ดูการชอบมากเลยเจียวแบบใสๆแบบนี้ค่ะมีวิธีการเจียวง่ายๆเนาะการทำคลิปเต็มไว้ให้ละในขั้นตอนเนี้ย นักดื่มอ่ะนั่งอยู่อ่ะรับรองสั่งค่ะสั่งมึน เอาค่ะนี่ผัดพริกกับกระเทียมให้เหลืองหอมประมาณนี้เลยนะคะ การก็จะใส่ปลาหมึกค่ะ ใส่หมึกลงไปเลยหมึกการจะใช้เป็นหมึกสดเลยนะ แล้วการก็จะใช้ไฟแรงๆในการผัดเลยไฟแรงสุดเลยที่การมีนะ เนี่ยมันจะทำให้หมึกอ่ะไม่เป็นน้ำหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามันไม่ตายนึ่งอ่ะ ผัดให้หมึกตึงประมาณนี้นะเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำซอสค่ะที่เราทำไว้อ่ะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วผัด หมึกอ่ะมันสุกง่ายนะเอาจริงๆเราไม่จำเป็นที่จะต้องผัดนาน ผัดให้หมึกสุกหมึกตึง ใช้ได้แล้วค่ะ อ้าย ร้อนแรงมาก ปรับแต่งรสชาติ ให้ได้ตามชอบเลยนะ นี่ ไล่หวัดได้ดีเลยเมนูนี้ ใครชอบน้ำขลุกขลิกเติมน้ำได้นะ แต่อย่าเพิ่งเติมน้ำก่อนในน้ำซอสนะ เนี่ยของการประมาณนี้ค่ะ การจะผัดประมาณนี้ แล้วเสร็จแล้วใส่ใบโหระพาลงไปเลย แป๊บเดียวอย่ากระพริบตา ได้กินแล้วค่ะ ผัดให้ใบโหระพาสุกเนาะ แค่นี้เองค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า นี่เลยค่ะ ร้อนแรงทะลุทะลวง โอ้โห ผัดแบบลำบากมาก เข้าหูเข้าตาเข้าคอแสบหมดเลย <laughs> ค่ะ นี่ผัดหมึกนะคะ ประจำวงนักดื่มค่ะ นี่ต้องผัดแบบนี้ ต้องผัดแบบนี้ บอกเลยค่ะ น้ำไม่ต้องเยอะ ผัดไฟแรงๆนะ ใบโหระพาใครชอบเยอะใส่เยอะได้เลยนะ นี่แล้วก็ผัดให้หมึกแบบว่าเด้งๆตึงๆประมาณนี้นะ ชิ้นโตๆกินแบบเต็มปากเต็มคำเลยค่ะ ถ้าไปนั่งร้านอ่ะจานเนี้ย โอ้โห ราคาแรงอยู่นะค่ะ ใครเจอหมึกสดๆแบบนี้ค่ะ โลละ100 กว่าบาทเนี่ย ผัดได้จานเบิ่มเบิ่เทิมเลยค่ะ กินกันแบบจุกๆกันไปเลยค่ะ รสชาติความร้อนแรงไม่ต้องพูดถึง มันหายห่วงไปเลยค่ะ ที่สำคัญน้ำไม่ท่วมนะคะ